มามาน้องถ้าพี่กลัวเองบิดอ่ะเองเอาปูนให้พี่ก่อนได้เปล่าเนี่ยเองก็มีดิสพี่แล้วน่ะ ได้ คือยังไงวะน้อง ส่งข้อความคือยังไงวะน้อง เอ้าเองฟังนะเองไปโพสต์รับเองมาคุยข้างนอกอย่างเงี้ยยังไงก็โดนนะเว้ยเราโดนสองคนเลยนะเว้ยถ้าโดนอ่ะ เอาไงเอาอย่างงี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่หาตัวกลางก่อน เอาไหมเดี๋ยวพี่หาคนกลางรับของให้เอาเปล่า เดี๋ยวรอมีคนเดินผ่านมาเรเวลก็ได้รอหน่อยนะ งั้นเองรอแป๊บนึงนะน้อง เดี๋ยวรอมีคนแบบเดินผ่านมาเรเวลก่อนถ้างั้นอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่หาคนรอพวกแบบคนเอองูๆเดินผ่านมาเลยก่อนเดี๋ยวพี่หาฝากของให้ จะได้แบบครึ่งครึ่งกลาง
เล่น ไม้ป่ะพี่เล่นไม้ป่ะ
ๆได้น้องไม่ได้น้องจัดเด
สุดสุดแล้วสุดแล้ว
อยู่สุดแดงน้องอยู่สุดแดงน้อง มึงอยู่สีอะไรน้อง ใช่เหรอน้อง เพื่อนเองใครวะน้อง
มันชื่อลูคี่อ่ะ
เชื่อน้องเอ้ยนี่น้องพี่เจอละ เดี๋ยวพี่คุยให้น้อง แต่เย็นดีน้อง
หันหลังมาปักหัว
แต่เย็นน้องฮัลโหลครับพี่ชาย ฮัลโหลครับพี่กลางของให้ผมได้ไหมพี่
ฮะ กลางอะไรอะพี่
เขาน้องเขากลัวผมบิดอ่ะเดี๋ยวให้แบบให้น้องเอ้ยผมให้เงิน200,000เลย
ได้อะไรอะ ได้พี่ได้ได้ได้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเก็บเงินให้ก่อน ฮัลโหลครับพี่ชายผมเก็บให้แล้วครับเข้าไหมครับพี่200,000อ่ะ
ได้ได้แล้วเข้าละเข้าละ
อ่ะพี่โอนให้น้องครับพี่
อ่าเดี๋ยวผมเอาให้เขา
อ่ะเอาให้เขาเลยก็ได้
นะ อ่า ผมกิฟต์ให้คนนี้ละ
ให้ใครอะพี่
เนี่ยเอาดีดเขาหนีอ่ะ
ฮะ
พี่โอนเงินกลับมาให้200,000ได้ไหมผมยังไม่เข้าเลยอ่ะ200,000อ่ะ
ไหนอะพี่
ดีดอีกแล้ว